กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยบัตรกดเงินสดยูเมพลัส เครื่องสำอางมาร์คอัพ บ้านและคอนโดมิเนียมโดยลลินพร็อพเพอร์ตี้ รองเท้าโกซิตี้ ไทยประกันชีวิต แชมพูสมุนไพรเทียร่ามะกรูดมะลิและโปรตีนไหม สีย้อมไม้เบเยอร์
ตอนนี้ได้เวลาที่จะรู้ผลแล้วนะครับมาดูคะแนนของนครศรีธรรมราชที่ร้องไปก่อนนะครับน้องเฟิร์นคนสุดท้ายนะครับคะแนนของน้องเฟิร์นจากนครศรีธรรมราชคือ
ครับ
คะแนนเต็ม 1,000 คะแนนครับ จะได้เท่าไหร่
แอนนี่น้องเฟิร์นจากนครศรีธรรมราช
โอ้ตอนนี้ลุ้น นครศรีลุ้นมาก 1,000 คะแนนได้เท่าไหร่ลงท้าย2ครับ
โอ้
962 คะแนนครับ
962
อยู่ในระยะหวังผลเหมือนกันของเบลมา
962ลบ9เหลือ 957 โอ้โห
เหลือ เอาละเว้ย
เธอจะทำได้หรือไม่นะฮะคะแนนของน้องเบลจากจังหวัดลพบุรีเข้า957ดูพร้อมกันเลยดูเลย957ครับ957ได้หรือไม่นะฮะถ้าได้ลพบุรีไปต่อครับถ้าไม่ได้นครศรีธรรมราชได้ไปต่อคะแนนที่น้องต้องการคือ957คะแนน
ไม่มีใครรู้
ถึงไหมดูอัตลักษณ์
ลงท้าย 4ครับ
9 9 964
โอเค
964ฮะ พันธนาผู้ที่เข้าสู่รอบต่อไปนะครับจังหวัดลพบุรีครับ
อังคารหน้าครับลำปางเจอจันทบุรีครับติดตามชมในกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าลำปางปะทะจันทบุรี
ตั้งแต่วันที่ฉันได้คุยเคียงครูสองคนกับเธอครั้งก่อน เธอเป็นของเขา ก็รู้ก็เข้าใจดี
หลังละครจบ
ขอบคุณกองเชียร์ที่คอยติดตามจังหวัดนครศรีธรรมราชของเรานะคะ เอาเป็นว่าเจอกันแน่นอนค่ะ อย่าลืมเชียร์ลพบุรีให้ได้เงินล้านด้วยนะคะ